โยสวัสดีเพื่อนๆวันนี้นะพี่ถุงเท้าอีกแล้วโยโยโยนะวันนี้มาซื้อสปินให้เพื่อนนะจากทุน 10,000 บาทนะครับผมคนไทยนิยมใช้ของไทยนะวันนี้ผมก็เลยมาเล่นเกมตลาดไทยนี่แหละนะเพื่อนๆตลาดน้ำไทยนะที่เรารู้จักกันดีถ้าเกิดว่าผมบวกเนี่ยผมก็จะไปเที่ยวตลาดน้ำซะหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้เจ้าเกมตลาดน้ำเนี่ยวันนี้มันจะเป็นยังไงนะ มาครับผม เงินทั้งหมดเปลี่ยนเป็นทองเงินทั้งหมดเปลี่ยนเป็นทอง ไปครับ โอ้โห เอานะคูณ3นะครับ โอ้โหทำไมน้ำนะครับ เอาว่ะคูณ5ไอเกมนี้นะเพื่อนๆคือแบบว่าแม่งถ้าสมมติว่าเราชนะเนี่ยมันก็จะเก็บตัวคูณไปเรื่อยๆนะขึ้นเป็นคูณ1คูณ1คูณ1ไปเรื่อยๆนะผมคิดว่าถ้าเกิดว่าซื้อสปินเนี่ยค่อนข้างจะคุ้มนะสำหรับเจ้าเกมตลาดน้ำเพราะว่ามันจะสะสมไอคูณไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราไม่ซื้อเนี่ยมันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่าเวลาเราไม่บวกต่อแล้วเนี่ยไอตัวคูณมันก็จะหยุดนะมันก็จะเป็นแบบว่าจำนวนเงินบวกเล็กๆผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเล่นเกมนี้นะต้องมีทุนสักนิดนึง สักสำหรับ4ไม้นะครับผมมา4-5 ไม้นะเพื่อนๆเพื่อเอาคืน แล้วก็ต้องซื้อสปินนะถึงจะคุ้ม อันนี้คือสูตรที่ผมแนะนำเลยนะสำหรับช่องเนมาช่องอื่นไม่รู้ว่าเขาพูดกันว่ายังไงล่ะแต่สำหรับช่องเนมานะโคตรเอาบอกเลย พี่ถุงเท้านะ ใครไม่รู้จักก็มาโยกหัวทักทายดึ๊บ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 กันได้นะเพื่อนๆนะเงินทั้งหมดเปลี่ยนเป็นทองเอาครับผมซื้อสปินอีกแล้วนะ เอามาว่ากันครับผม คูณ1ไป คูณ2การหมุนเหลืออีก10ทีนะเพื่อนๆกับวายที่มีอีก3ตา2ตาเนี่ยคือเพื่อนๆเห็นไหมคือไอเกมเนี่ยวายไม่จะพิเศษกว่าเกมอื่นๆเว้ยถ้าสมมติว่าไอเกมอื่นๆใช่ไหมเราได้วายมาเนี่ยแป๊บเดียวนะผมบอกเลยว่าแม่งหายอันนี้คือแม่งจะนับเลยเนี่ยเห็นไหมเหลืออีก1อันแล้วแม่งมีอันใหม่ขึ้นมาอีกอันแม่งเหลือ2อันเนี่ยเพื่อนๆดูดิคือแม่งยังไม่หมดในทีเดียวอ่ะแต่ไอ้ห่าชิบหายแล้วครั้งนี้กูบวกว่ะโอ้โหแทบคืนทุนเลยนะเพื่อนๆนะตื่นเลยพี่ถุงเท้านะโดดแบบตึ๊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 บนะ <laughs> พี่ถุงเท้านะ 3,000 บาทในตาเดียวนะเพื่อนๆคืนทุนเลยนะไม้นี่ผมซื้อมา 3,000 นะแต่จังหวะนี้ผมได้ทุนคืนแล้วนะตานี้ถือว่าไม่โบแล้วนะสำหรับเกมตลาดน้ำนะครับผมมีคนแนะนำกันมาเยอะนะตลาดน้ำไทยบอกว่าแจกใหญ่แจกใหญ่ให้พี่เนมาจัดให้ดูหน่อยนะ แต่วันนี้ช่วงนี้จะเป็นพี่ถุงเท้ามานะและจะมาตลอดด้วยผมชอบเหลือเกิน ไปตอนนี้การหมุนที่เหลือเหลือแค่1ไม่ทีเฮ้ยเพื่อนๆดูเพื่อนๆดูดอกนี้แหละดอกนี้แหละดอกนี้แหละโห 5,600 ไอ้โหแม่งแมงโก้แตกทีแม่ง 5,600 ว่ะข้าวเหนียวมะม่วงว่ะเพื่อนๆข้าวเหนียวมะม่วงนะ 5,600 นะครับผมบวกกับ 3,000 ตะกี้ตาเดียวผมบวกเกือบ 9,000 นะโคตรสุดโคตรสุดพระเจ้า โอ้โหโคตรสุดอะ มีเพื่อนเรียกเพื่อนมาดูเลยกูถอนแล้วบอกเลยว่าตอนนี้ต้องไปหาที่เที่ยวนะเพื่อนๆตลาดน้ำนี่แหละใช่เลยนะโอ้โหแม่งดูมีเกมไหนให้ผมได้เยอะกว่านี้ไหมพิมพ์มาทีหายากมากนะครับผมโคตรสุดไม้40 บาทไอ้ห่าเหลือเชื่อเลยว่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆบ๊ายบายเจอกันจุ๊บจุ๊บ